มาดูนะครับว่าชุด การเข้าหัวไฟเบอร์เนี่ย ราคา 1,000 กว่าบาทเนี่ยนะครับ หาซื้อผ่านออนไลน์ได้เลยนะครับ 1,000 กว่าบาทเนี่ยมีอุปกรณ์อะไรให้บ้างนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเอามาต่อกับหัว Fast Connect ทำให้ดูนะครับเข้าไปดูกัน นะครับ นี่ซื้อมานานแล้วนะซื้อมานานแล้วนะครับ นะอันนี้อาจจะตัวเก่าหน่อยนะครับ ซื้อมานานแล้ว ตัววัดไฟเบอร์นะครับ ตัวนี้วัดไฟเบอร์นะครับ เดี๋ยวจะ test ทดสอบในตอนต่อๆไปนะครับ กระปุก ใส่ แอลกอฮอล์นะครับ กระปุกใส่แอลกอฮอล์ นะครับไว้ล้างนะครับ แล้วก็นี้กระดาษ ทิชชู่สำหรับเช็ดไฟเบอร์นะครับ มีแถมมาให้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ ไอตัวตัดไฟเบอร์นะครับตัวตัดไฟเบอร์ นะครับตัวตัดไฟเบอร์ นะครับ ตัวนี้ เนี่ยตัดอย่างนี้ อุปกรณ์นะครับตัวตัดไฟเบอร์นะครับ ไฟเลเซอร์นะครับ อุปกรณ์เลเซอร์นะครับ ครีมปอกเปลือกนอกมันครับ เดี๋ยว test ให้ดูนะครับ ตัวนี้ ครีมปอกเปลือก อันนี้ตัวปอกเปลือกข้างใน เปลือกสีที่ หุ้มไอตัวไฟเบอร์ นะครับ ประมาณนี้ครับครบเลยอุปกรณ์ครบเลย1,000 กว่าบาทเนี่ยนะครับ อุปกรณ์ครบเลยทำงานได้เลยนะครับ ไม่ได้ว่าต้องลงทุนอะไรเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวไปดูวิธีการเข้าหัวไฟเบอร์นะครับ แบบ Fast Connect นะครับ ว่าทำยังไง ลองไปดูครับ
สวัสดีครับ นี่ก็จะเป็นการ ต่อ หัวแบบ fast นะ หัวไฟเบอร์แบบ fast นะครับ อันนี้ต่อไปแล้วตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะต่อให้ดูอีกตัวหนึ่ง ในแพ็คหนึ่งเนี่ยมันจะมี template มาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ก็ตัวครีมปอกเปลือกนอกไอ้ตัวนี้ก็ปอกเปลือกสีข้างใน นะครับ ตัวนี้ แล้วก็กระปุก แอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็ตัว ตัดไฟเบอร์นะครับ ตัวกรีดตัดไฟเบอร์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยตัวกรีดตัดไฟเบอร์เนี่ยเรามาถอด template ตัว plate ตัวนี้นะครับ ตัวล็อกตัวนี้ออกก่อน เพราะเดี๋ยวเราจะใช้ ในส่วนที่เขาแถมมาให้นะวัดแทนนะครับ มันจะแม่นกว่า ของแต่ละยี่ห้อเขาจะมีแถมมาให้อยู่ครับ ประมาณนี้นะครับ มาดูครับตัวนี้ หัวต่อไฟเบอร์นะครับ ตัวล็อกตัวนี้มันจะเป็นล็อกกดเอาไว้นะครับเวลาเรายังไม่ได้ต่อสายนะครับก็ถอดหางมันออกมานะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปในสายก่อน นะครับอย่าลืมนะ <laughs> โอเคมีดตัวนี้นะครับไอตัวคีย์ปอกตัวนี้นะครับ ดันเข้าที่ร่องรูมันเลยมันเป็นเหลี่ยมของมันอยู่แล้วนะครับดันให้ถึงท้ายสุดตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับท้ายสุดตรงนี้นะครับแล้วก็กดตัดป๊อก ดึงออกปึ๊บนะครับ แบบนี้นะครับดึงออกเลย ทิ้งให้เป็นที่ด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็ทดสอบดูนิดนึงนะครับเอามือปัดดูนะครับปัดดูถ้ามันไม่หักไม่อะไรเนี่ยแสดงว่าโอเคนะครับ เอา template ที่เขาแถมมาให้เนี่ยนะครับ กดลงไปในร่องตามรอยมันเลยนะครับเนี่ยแนวตั้ง ปั๊บดันให้ถึง ครับประมาณนี้ นะครับแล้วก็เอามีดนะครับ เนี่ยดันให้ถึงนี้นะครับ แล้วก็เอาตัวครีมปอกสีเหลืองเนี่ยนะครับ ปอกเปลือกเขาเรียกว่าเปลือกสีมันนะที่เคลือบไว้นะครับเป็นรูด้านในสุดนะเล็กๆนะรูด้านในปุ๊บกรีดปรืดออกมา ไม่หมดไม่เป็นไรนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เอาไอ้กระดาษ เช็ดไฟเบอร์เนี่ยนะครับกระดาษทิชชู่เช็ดไฟเบอร์เนี่ย ชุบน้ำแอลกอฮอล์เนี่ยมาเช็ดออกนะครับ ชุบแอลกอฮอล์เช็ดออก ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วก็เอาไปตัดนะเอาไปตัดด้วยเครื่องตัดไฟเบอร์นะครับ ตัวนี้ แบบนี้ ดันเข้าไป ดันไปประมาณนี้นะครับ ปึ๊บ กดล็อกปึ๊บ กดตัดเลยครับปั๊บ เนี่ยแหละเศษแก้วตัวนี้นะครับเศษไฟเบอร์เนี่ยอย่าทิ้งมั่วซั่วนะมันปักได้นะครับคมมากนะครับเอาไปหาที่ทิ้งให้เป็นที่เป็นทางนะอันตรายนะครับมันปักเข้าไปแล้วนะหายากเลย เรียบร้อยครับขั้นตอนของการปอกเปลือกแล้วก็การตัดนะครับ ประมาณนี้นะครับอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะแสงมันสว่างไปนิดนึง ต่อไปครับ เอามาเสียบใส่กับตัว หัว Fast Connect นะครับหัวต่อไฟเบอร์แบบ Fast Connect นะครับง่ายนะครับเสียบเข้าไปได้เลยนะครับมันจะมีร่องของมันอยู่เป็นตัว V นะครับเป็นร่องอยู่ ส่วนพลาสติกสีขาวๆสีเทานั้นนะก็คือเป็นตัวปลดล็อก วางเข้าไปในร่องนะครับวางเข้าไปมือสั่นคนแก่เนาะสั่นมือละ <laughs> ดันเข้าไปนะครับแล้วให้ตัว เนี่ยงอเห็นไหมมันจะงอประมาณนี้พอดีเลยเห็นไหมครับความยาวมันจะทำให้มันงอต้องดันให้งอแบบนี้ นะครับดันให้งอนี้แล้วก็เอาตัวฮุดเอาตัวหางมันเนี่ยมาขันเข้าไป ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปลดล็อกตัวพลาสติกสีเทาตัวนี้ออก หน้าสัมผัสด้านในของหัวมันก็จะกดหนีบกันเข้าไปนะครับ ตัวพลาสติกตัวนั้นก็เป็นตัวง้างนะครับพอเอาออกก็มันจะกดไปนะครับ เรียบร้อยเนี่ยคือการต่อแบบนี้แค่นี้เลยง่ายมาก ลองเอาไฟฉาย เขาเรียกว่าตัวไฟ เลเซอร์เนี่ยนะครับสีแดงเนี่ยลองมาเช็คดูที่ว่าเราต่อสัญญาณต่อแล้ว สัญญาณผ่านไหมสัญญาณแสงผ่านไหมนะครับเบื้องต้นนะ เราทำแบบนี้นะครับเนี่ยเสียบเข้าไปเลยเพิ่ม นะครับแล้วก็เปิดสวิตช์ เห็นไหมฮะ ขยับสายให้ดี นะครับลองขยับสายดูเนี่ยเห็นไหม นี่ก็คือแสงที่ได้เนี่ยความเข้มของแสงมันได้ละ ประมาณนี้นะครับนี่ก็แสดงว่าเราต่อได้สำเร็จเรียบร้อยนะครับนี่คือการต่อ การเข้าหัวไฟเบอร์แบบง่ายๆนะครับง่ายง่ายมากๆนะครับง่ายมากเลยครับเนี่ยนะครับ ประมาณนี้ เอาไปลองดูกันครับผม งานง่ายๆแบบนี้ครับ